เหรียญเสมานะคะ ปี 17 นะคะ เนื้อเงิน 2 เหรียญนี้นะคะ เหรียญไหนแท้ เหรียญไหนเก๊ค่ะ
มี3ขีดนะคะ คล้ายบล็อกทองคำเลย
แยกกันยังไง แยกกันที่เนื้อคือเนื้อต้องเป็นเนื้อเงินนะคะ พิมพ์นะคะ และเส้นรอยตัดนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับดา DM หลวงปู่โต๊ะนะคะ ตอนนี้นะคะ ดาก็ยืนอยู่ที่ร้านนะคะ ไอคอนสยามนะคะ ชั้น UG นะคะพี่ FC หลาย ๆ ท่านนะคะ มาแล้วหาไม่เจอนะ เราอยู่ที่ชั้น UG นะคะ ถ้าหาไม่เจอโทรมานะคะ 0827948699 นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วันนี้คอนเทนต์ที่ดาอยากทำนะคะพี่ FC ดูไปพร้อมๆกันนะคะว่าเหรียญเสมานะคะ ปี 17 นะคะ เนื้อเงิน 2 เหรียญนี้นะคะ เหรียญไหนแท้ เหรียญไหนเก๊ค่ะ เรามาดูไปพร้อมๆกันค่ะ ว่าองค์ไหนแท้องค์ไหนเก๊นะคะ พี่ FC คิดว่าเหรียญเสมาเนื้อเงินนะคะ ฝั่งด้านซ้ายแท้หรือฝั่งด้านขวาแท้คะ
พี่ FC คิดว่าเสมา เนื้อเงินปี 2517 2 เหรียญนี้ เหรียญไหนแท้ เหรียญไหนเก๊คะ มาเดี๋ยวดาจะมาลงกล้องให้พี่ FC ชมนะคะ คิดคำตอบไว้ในใจ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยช่วงท้ายรายการค่ะ ด้านหลังนะคะของเหรียญเสมานะคะ ปี 17 เนื้อเงินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทีละองค์กัน เรามาเริ่มดูองค์แรกกันเลยนะคะ องค์ซ้ายมือนะคะ องค์นี้พี่ FC คิดว่าแท้หรือเก๊คะ เดี๋ยวค่อยมาพิจารณาดูไปพร้อมๆกันนะคะเรามาดูรอยตัด ด้านหลังค่ะ มี3ขีดนะคะ คล้ายบล็อกทองคำเลย เรามาดูองค์ถัดไปค่ะ องค์ขวามือค่ะ จมูกชมพู่เหมือนกันเลยค่ะ แต่ดูผิวของเนื้อเงินค่ะ มีความกลับดำด้วย มีเส้นรอยแตกด้านล่างด้วยนะคะ เรามาดูรอยตัดสิ ด้านหลัง ห่วงเหรียญ ดาว่าพี่ FC บางท่านนะคะ น่าจะมี ในใจแล้วล่ะ ดาว่าพี่ FC เริ่มมีในใจแล้วแหละ องค์นี้องค์ซ้ายมือนะคะ องค์นี้องค์ขวามือ พี่ๆคิดว่าองค์ไหนแท้ องค์ไหนเก๊คะ พร้อมยังคะ เรามาชมหลังก่อน องค์ซ้ายมือที่พี่ๆเห็นจะมีความกับดำบ้างเล็กน้อย มีผิวน้ำทองเหลือเปลือก องค์ขวามือนะคะ จะมีความด้านๆนะคะ แล้วก็ ดำๆขอเฉลยเลยละกันนะคะ ที่พี่ๆเห็นเสมาเนื้อเงิน2เหรียญนี้นะคะ องค์ซ้ายมือค่ะ เป็นองค์แท้นะคะ มีใครตอบถูกไหมคะ ส่วนองค์ขวามือองค์นี้ เก๋นะคะ แยกกันยังไง แยกกันที่เนื้อคือเนื้อต้องเป็นเนื้อเงินนะคะ พิมพ์นะคะ และเส้นรอยตัดนะคะ เดี๋ยวดาจะลงเส้นรอยตัดของเหรียญเสมา17นะคะ และรูปด้านหน้าด้านหลังองค์ที่แท้ไว้พี่ FC ชมท้ายรายการนะคะ นี่คือการดูพระสไตล์ DM ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันท้ายรายการค่ะ
เป็นไงบ้างคะพี่ FC ก็ทราบกันไปแล้วนะคะ ว่าเหรียญไหนเป็นเหรียญที่แท้ และเหรียญไหนเป็นเหรียญที่เก๊นะคะ ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe YouTube นะคะ ช่อง DM หลวงปู่โต๊ะด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้มีคอนเทนต์ดีๆ มาแบ่งปันความรู้ในช่อง DM หลวงปู่โต๊ะเพิ่มเติมนะคะ อย่าลืมนะคะ มีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะคิดถึงดาได้เลยค่ะ ยินดีรับใช้ทุกๆท่านนะคะ ยังรับเช่าไม่จำกัดจำนวนตีราคาให้คุณเป็นองค์ๆค่ะ อย่าลืมนะคะ มีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะนำมาชมได้ที่หน้าร้านนะคะ สาขาไอคอนสยามและสาขาพันทิพย์งามวงวาน จะเข้ามาก่อนโทรมาได้เลยนะคะ 0827948699 ค่ะ